โอ้โหมันรู้จริง
ก็
ขนาดนี้มันนั่งรับไปนี่ไปด้วย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็เจอกับผมชนินทร์
มันรู้จริงเนี่ยแล้วมีใส่
ตู้เจริญแล้วก็มาเจอกับเกมฆ่าตัว
รถซาเล้งกลับบ้านอีกด้วย
แต่ดีทีมามาขายนอกไม่ได้ดูธรรมชาติ
ตายอี พีสอง โอ้ย มันไม่ค่อยแรงอะ แรงไม่ใช่
ไม่เอาว่า
งั้นเราไม่ต้องใส่ระเบิดนะครับ
เดี๋ยวเออเออ
เอาดิ พ่อเอาอ่ะ
ถอดระเบิดออกครับ
นอน
มันคว่ำ มันต้องคว่ำมันต้องมีระเบิด
บอกว่า ใช้โซ่ได้ไง
เออโอ้โห ทั้งหมดจริงๆเลย
กลับว่า
กินแก้วกินแก้วมันด้วยมั้ง
แก้วคุณหลุดให้
มันต้องคว่ำแล้วมันต้องมีระเบิด
ฮะ กินอะไรกินแก้วมันด้วย
ยังเหงา
เนี่ย ข้าวสารเนี่ยดูหมดเลยแก้ว
แก แกยังเหงามาให้กี่ลูกไงก็ไม่ให้กลัวแตกกลัวเมา
ปลากลัวกลัวเติมได้ไง
อุ้ย ลอยเลยลอยเลย จะคงก็ลอยตัวไป
เราไม่ช้อนหมด ปูนไปบอกขึ้นปลาแห้งเราไม่มีช้อน
จะคงลอยตัวไปไป
แล้วช้อนเจาะรูก็ยังไง
เปิด
อยู่ก็ของได้
ไปแล้วครับ
มันจะเป็น
ไป กระดูกหักครับ
เก็บได้หมด
ไอ้แบบนี้
เนี่ยแก้ว
แตกถึงขนาดนี้แล้ว
ต้อง ต้องผูกเชือกไว้
ไหวปะ
ให้มันพวงๆไหม
แบ็คแมน
โอ้ขนาดช้อนเจาะรูยังไงเลยไม่มี เจาะตายไว้
เฮ้ยเฮ้ย
ไปดูแก้วไม้ออก
แต่หัวท้ายมันเป็นของหนูนะ
อ้าว
หนูสลับของกว่าแล้วค่อยสลับกันอีกทีที่
เนี่ย
ก็คงจะลอยตัว
โอ้
จะคงจะลอย จะคงจะลอยตัว
เล่นกับข้าว
อ๋อ
ฮะ
ไม่ตื่น
ป๋าเบอร์ไหน วันนี้
โอ้
ทางงานเสียโคตร
กิโลอ่ะ
โคตรปลาหมอ
กิโลอ่ะ
เสียโคตร
กิโลอ่ะกิโลอ่ะ
จ้าวันนี้
สามโลพอกินแล้ว
ออเดอร์
ไม่ใช่เรามากินเราไอ้พวกนั้นมันเลือกมัน
ออเดอร์ออเดอร์หมดเลยโอ้โห
เหลือมันไอ้พวกนั้นไม่ไม่ไม่เอาเราตามกินเราแค่กี่ตัวกี่โลว่าพอ
สีเหลืองกัน
ไงเอากิโล ถ่ายรูปส่งไว้พวกพวกน้ำลายไหล
มึงเห็นตัวมันน่ากินนะ
อยู่นี่
นี่ครับ
ตัวมันน่ากินมันรอร้อนนี่ไง
ก็ต้องมีระเบิดตรงนี้นะ
ตัวมันน่ากิน
จะได้ระเบิดซ้ำ
เอาเอาได้แล้ว
ฟังนะฟังนะ ไประเบิดไหม เราให้ฟัง
แม่งรอเล่นเฮ้ย โอ้ยใหญ่ว่ะ โอ้
ถ่ายตัวที่เลี่ยมๆเนี่ย
มันไม่ระเบิด
นี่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 
ไอตัวนั้นมัน ผิวมันนั่น
เฮ้ย นี่ทางนี้
เออเอาตัวเลี่ยมๆเนี่ย
ใหญ่
เฮ้ยไม่ได้ธรรมชาติ
เออ เอา
ธรรมชาติมันต้องอย่างนี้
เอาดินี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อน
แหมผมยกเองนะแบบ
ต้องใช้ระเบิด
นี่เอา
ปลาเหมือน
โตถ่ายแก้ม นึกว่าขึ้นแห้ง
เออถ่ายตัวสวยๆดิ
นี่ ไง นี่เอาถ่ายไปอ่ะ
ถ่ายตัวสีสวยๆเนี่ยเออคน
แล้ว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 
ดูน่ากินนะ
นี่
แหมมาได้ถ่ายตัวเลย
ตามบนเลาะ
แต่กันนี้ครับ
โอ้ย
แล้วไงดีครับ
นี่ไปดุ้งเลยเนี่ย
เฟี้ยงมานู่นเลย
เออ
อาดามไปเฟี้ยงนาบางนะกิน
จะจะเลือก
เอากิโล
แก้ว เลย
เอาเอาเอา
ได้แค่นี้แหละ
ไม่ใหญ่หรือเอาเอาไหนอ่ะ
เตี้ยเตี้ยสองโล
กลับเป็น
สี่โลอ่ะผมก็สองโล
ถึงเวลา
เอาสมมติกันมา
เรา ต้องไปทดสอบ
ร้อยเดียว
ตอนนี้
ไอเอาก็เอานะออกมาแล้วนะ
เราใช้รถ
เออเออถามมาเลย
บวกไปเลยร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
แล้วแต่เอง
เอา
เก็บถึงลูกดา
ถามมันวิ่งไปส่งอ่ะ
เออไม่รู้ว่าคุยเอาเองไอ้ดูดิ
นี่ว่า
เก็บถึงลูกดา
ยำกบดีว่า
เออโซดาใส่คนแก่หน่อยเว้ย มึงจะตามอายุไม่ได้หรอก เออเออ
เดี๋ยวไม่เอาอ่ะ
ไม่เอานี่
แก้ว
แก้วมันไม่ไม่ดีเลย
แต่เราไม่มีแก้วใส
เอ้ยเอ็งไปนั่งทางนู้นมั่งเนอะ
ไอ้ไอ้แก้วใสมันอยู่บนบ้านเลยอ่ะ
เออเอ็งไม่กินเหล้านู่นไปนั่งทางนู้นนู่นขนมในตู้เย็นนู่นไปเปิดเอา
มีเปล่าไม่มีลูกนี่เขาไปเอายิ่งฟ้าแล้วเนี่ย
ตอนยังขวด
ใช่
ในตู้เย็นเนี่ย
มีแกะบ้างมาลูกไหม
ไปเปิดเอา
อ๋อบนบ้าน
เฮ้ยเด็กใจทีเลย
ก็เนี่ย
ซื้อใหม่
ไม่เอาแก้วให้
ซื้อแล้วเอาสว่านเจาะ ตูดนิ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 ดแล้วทีเนี้ยไม่เห็น
แล้วก็
ไปนะครับ
รอย
แล้วก็เอาเชือกผูกไปด้วย
ระนาดห้าโลไอ้ไม่มาไง
มันไม่แรง
สิบโล
อ่า
ได้เลยเราเนี่ย
เดี๋ยว
เปลี่ยนเป็นอะไรดี
ใครมาส่ง
ก่อนนะ
ที เอ็น ที
ใครมาส่ง
อี
เข้าไปแล้วอ่ะ
ไปนู่นแล้ว
ไปนู่นแล้ว
ไปวัด
เออ
ไปให้เขาไป
ไปไอ้พ่อกันละ
เออให้เขาไป
ไปไอ้นู่นเน่ของด่านว่ะ
ให้เขาไป
วันนี้วันอาทิตย์ไปหาตะไนมั่ง
ไม่ได้หรอก
ไม่ใช่
เผาวันนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้น
ไปเผาวันนี้
อ๋อ
เป็นการจบวิดีโอ
ทำงานเนาะ
แม่ฮะคนหลังหลังยอกจะให้ไปงานศพ บ้าเลยงวดที่แล้วไปมาทีกลับมาอีกสองอาทิตย์อะกว่า
นี่ครับ
เออคน
จะหาย
ขึ้นโคตรเยอะ
คนมันไม่ถูกกันอย่าไป
ไอ้ไอ้ไม่ใช่
โอ
เลย
ไอ้คนอย่างนี้เป็นพวกนี้ไม่ได้
้
หลังไม่ค่อยดีแต่เราโลกพูดว่าคนไม่เคยไม่รักกัน
คลิปนี้ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ
งวดแรกไง บนลำพานเลยไปกลับมา